ข่าวสารฉับไว ทันใจปวงชน ประมวลผลเหตุการณ์ ผ่านข่าวท้องถิ่นประจำวัน FM 98 MHz วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง
มาติดตามข่าวท้องถิ่น สภาผู้แทนราษฎรมีมติเอกฉันท์รับหลักการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงแก้กฎหมายให้สอดรับกับประมงพื้นบ้าน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงหลักการร่างกฎหมายฉบับนี้ว่าเนื่องจากพระราชกำหนดการประมงปีพุทธศักราช 2558 มีบทบัญญัติบางประการไม่สอดคล้องกับอาชีพประมงในประเทศไทยจึงสมควรแก้ไขให้เหมาะสมสอดคล้องกับหลักการการควบคุมการทำประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานและไร้การควบคุมหรือ IUU เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของผู้ประกอบอาชีพประมงโดยสุจริตและให้สอดคล้องกับวิถีประมงพื้นบ้านโดยไม่ขัดต่อหลักการ IUU เช่น การเพิ่มบทนิยามประมงพื้นบ้าน การยกเลิกบทบัญญัติห้ามผู้รับใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้านทำการประมงในเขตทะเลนอกชายฝั่ง การแก้ไขเพิ่มเติมการห้ามดัดแปลงเครื่องมือทำการประมงให้ผิดไปจากที่ระบุไว้ในใบอนุญาต การเพิ่มหลักเกณฑ์การขออนุญาตและการอนุญาตทำประมงนอกน่านน้ำไทย การยกเว้นให้สามารถใช้อวนล้อมจับที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตรทำการประมงในตอนกลางคืน การปรับปรุงบทกำหนดโทษและอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆเป็นต้น โดยร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่ารัฐบาลคำนึงถึงชาวประมงทั้ง 22 จังหวัดที่ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะมีพระราชกำหนดการประมงประเทศไทยถือเป็นเจ้าสมุทรทำรายได้มหาศาลแต่พระราชกำหนดที่ออกมาทำให้ชาวประมงมีหนี้มีคดีติดตัวจึงขอให้สภาผู้แทนราษฎรได้ร่วมกันรับหลักการร่างกฎหมายฉบับนี้ ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเห็นว่าประเทศไทยส่งออกประมง 200,000 ล้านบาทแต่ส่งออกไปยุโรปเพียงร้อยละ 6.7 เท่านั้นจึงเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกพรรคจะร่วมกันผ่านกฎหมายนี้ตั้งคณะกรรมาธิการและเร่งผ่านกฎหมายโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะร่างกฎหมายประมงฉบับนี้นำเข้าสภาตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน 2558 ทั้งนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเอกฉันท์ 416 เสียงรับหลักการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอและมีร่างกฎหมายในทำนองเดียวกันอีก 7 ฉบับที่สสเป็นผู้เสนอ จากนั้นที่ประชุมได้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งจำนวน 37 คนเพื่อพิจารณาปรับแก้ก่อนเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาต่อในวาระที่ 2 และ 3 โดยที่ประชุมได้มีมติให้ใช้ร่างกฎหมายที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีเป็นร่างกฎหมายหลักในการพิจารณา การรับหลักการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงในครั้งนี้เป็นผลมาจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงปีพุทธศักราช 2558 เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2567 ตามที่คณะกรรมการแก้ไขปัญหาการประมงทางทะเลเสนอเพื่อให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ส่งเสริมการทำประมงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวประมงและประชาชนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้สืบเนื่องจากบทบัญญัติบางประการของพระราชกำหนดการประมงปีพุทธศักราช 2558 และพระราชกำหนดการประมงฉบับที่ 2 ปี 2560 ไม่สอดคล้องกับวิธีการทำประมงในประเทศส่งผลกระทบให้ชาวประมงบางส่วนต้องเลิกอาชีพทำประมงไปอีกทั้งยังเป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพการทำประมง จากการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการประมงทางทะเลเพื่อฟื้นฟูการประมงทะเลและอุตสาหกรรมการประมงครั้งที่ 3 ปี 2566 เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2566 ได้มีมติเห็นชอบกับการแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติแล้วและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงได้จัดทำการรับฟังความคิดเห็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยผู้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติรวมทั้งได้จัดทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายตามแนวทางมติคณะรัฐมนตรีและได้เผยแพร่ผลการรับฟังความคิดเห็นพร้อมการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายให้ประชาชนได้รับทราบแล้ว โดยสาระสำคัญของพระราชบัญญัติประมงฉบับใหม่แก้ปัญหาประมงพื้นบ้านได้แก่ นิยามของคำว่าประมงพื้นบ้านให้หมายความว่าการทำประมงในเขตทะเลชายฝั่งไม่ว่าจะใช้เรือประมงหรือใช้เครื่องมือโดยไม่ใช้เรือประมงทั้งนี้ที่ไม่ใช่เป็นประมงพาณิชย์โดยได้แก้ไขถ้อยคำเพื่อให้การทำประมงพื้นบ้านมีพื้นที่ทำการประมงไม่จำกัดอยู่เพียงในเขตทะเลชายฝั่งเท่านั้น 2. กำหนดให้มีการรวบรวมสถิติการประมงเป็นรายปีและเผยแพร่ต่อสาธารณชนเพื่อทราบโดยจะต้องจัดทำให้แล้วเสร็จและเผยแพร่ไม่เกินวันที่ 31 ธันวาคมของปีถัดไปซึ่งเดิมไม่ได้กำหนดไว้ 3. แก้ไขเพิ่มเติมคุณลักษณะผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้านโดยใช้เรือประมงต้องเป็นบุคคลธรรมดาผู้มีสัญชาติไทยซึ่งเดิมไม่ได้กำหนดไว้ 4. กำหนดให้ผู้รับใบอนุญาตทำการประมงนอกน่านน้ำไทยในเขตทะเลหลวงต้องมีผู้สังเกตการประจำอยู่ในเรือประมงหรือมีระบบสังเกตการอื่นใดเพื่อรองรับเทคโนโลยีในอนาคตซึ่งเดิมกำหนดเพียงมีผู้สังเกตการประจำอยู่ในเรือประมงเท่านั้น 5. กำหนดให้การดัดแปลงเครื่องมือทำการประมงต้องได้รับการอนุญาตจากกรมประมงซึ่งเดิมกำหนดห้ามดัดแปลงเครื่องมือทำการประมงให้ผิดไปจากที่ระบุไว้ในใบอนุญาต 6. แก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทกำหนดโทษ เพื่อกำหนดโทษทางอาญาให้เหมาะสม เกิดความเป็นธรรม และได้สัดส่วนกับการกระทำความผิด รวมทั้งกำหนดให้ยกเลิกการริบเรือประมงที่กระทำความผิด เพื่อให้ชาวประมงสามารถกลับมาประกอบอาชีพประมงได้เมื่อพ้นระยะเวลาลงโทษ ซึ่งเดิมกำหนดว่าเมื่อพบการกระทำความผิดร้ายแรง ให้ริบเครื่องมือทำการประมง เรือประมง หรือสิ่งอื่นที่ใช้กระทำความผิด และ 7. กำหนดให้ผู้ใดทำการประมงโดยใช้เรือประมงที่มีขนาดตั้งแต่ 10 ตันกรอสขึ้นไป แต่ไม่ถึง 15 ตันกรอส และได้จดทะเบียนเป็นเรือสำหรับการประมง และได้รับอาชญาบัตรอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชกำหนดนี้ใช้บังคับ ให้สามารถโอนไปยังทายาทตามกฎหมายได้ ซึ่งเพิ่มเติมเพื่อให้ใบอนุญาตของเรือประมงที่มีขนาดตั้งแต่ 10 ตันกรอสขึ้นไป แต่ไม่ถึง 15 ตันกรอส และได้จดทะเบียนเป็นเรือสำหรับการประมง สามารถโอนไปยังทายาทตามกฎหมายได้